โอเค ในวันนี้นั้นผมนั้นจะมาเล่น map อะไรวะ เออไม่ใช่ map เกม เออไม่ใช่ Arena Breakout นะครับผม แต่เป็น Call of Duty Mobile โอ้โห แบบโซโล่นะ ใช่ครับ ซึ่งอย่าคาดหวังอะไรกับผมมาก เพราะผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ <coughs> โอ้ยเสียงผมไปแล้วนะ โอเค Oh my god มันวิ่งเป็นอย่างนี้นะ โอ้ยโอเค เมื่อกี้นี่ภาพยังไม่โหลด โอ้กดไม่ติด นี่กดคนมั่วบอกเลย Skibidi มาก โอ้โห นอนยากใช้ได้นั่น โอ้โห แล้วอีกตั้ง60กว่าวิอุ๊ยทอมสัน <laughs> ถึงแม้ยังไม่ได้แต่ขอแอคไปก่อน ทอมสันจะว่าไปพอมันอยู่ในโหมดอันนี้ผมไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นมากเลยอะ โอ้ยลืม กดไม่ติด มันกดไม่ติด กดติดยากแท้ ทำไมผมรู้สึกว่า ปืนทุกกระบอกพอมันอยู่ในโหมด BR แบบ Battle Royale ทีไรคือแบบมันจะนิ่งมากๆ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ
Welcome to Battle Royale.
เอาวะมา แล้ว
The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห Skibidi มาแล้ว Battle Royale นี่นะครับผมมาตัวเปล่าไม่มีอะไรเลยก็แล้วใช้ภารกิจในวันนี้ของผมก็คือการไปเอาปืนพกจาก AirDrop นะ แล้วก็เล่นโดยที่มีปืนพกให้จบ อือฮึ นั่นแหละ แต่เช็คมือเหมือนกับว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ขอลองสักหน่อย ส่วนนี้ก็คือเอาไปลุ้นเอาอย่างเดียวนะครับผมว่าจะได้ของหรือเปล่า คือคนอย่างผมนั้น ไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลย ในชีวิตนั้นคือว่างเปล่า โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้แกมาเอานี้มาก็ยังดี ว่าอะไรเนี่ย โอเคก็ยังถือว่าใช้ได้ละมั้ง ใช้ได้แหละ โอเค
First blood.
ใครซัดกัน <laughs> My God ของผมคือยังนั่งคิวอยู่เลยนะเนี่ย ทอมสันขอบผ่านอาจจะยังนะอาจจะยังนะ อันนี้มาก่อนเก็บกระสุนมาก่อนค่อยว่ากัน ต่อไปหารถนะ มาสิผมเข้าวงดีกว่าโอ้โอ้วงอยู่กับผมดีกว่า ผมไปหาฮอดีกว่าเพราะว่าฮอช่วยผมได้ เพื่ออะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเล่นชิลมากเลย แล้วคือทลายกระจกหมด ดอก โอเค ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า เฮ้ย
Location exposed.
ผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองยิงปืนได้ห่วยขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ย โอ้ทุกคน ผมยิงปืนได้ห่วยมาก แสนว่ะทุกคน แล้วคือแบบ โอ้ ยิงแบบมิสรัวๆอันนี้จะบอทนะอย่าไปซีเรียสกับมันมาก โอ้ยแล้วคือแบบผมยิงปืนได้ห่วยมากMy god ผมก็ไม่คิดว่าฝีมือการยิงปืนผมจะห่วยขนาดนี้ แต่นี่ก็ห่วยไปโอ้ย เฮ้ย โอ้ยผมเดี๋ยวเอาไปติดกันซะด้วยประเด็น ไป
The safe zone is collapsing.
บินหาคนแทบๆได้ อืม แถวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเลยนะ น่าจะมีคนพยายามสอยผมแต่เขาอาจจะไม่มีปืนก็ได้ หรือไม่มี หรือยังไง ผมวิ่งเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะ บินไปกลางดงเลย ผมจะไปเอาไอชิ้นส่วนอัปเกรด อุปกรณ์พิเศษผมด้วยนะ โหแล้วคือแบบเขาฆ่ากันเร็วมาก แล้วคือผมชิลมาก ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรวะเนี่ย ผมซื้ออะไรมาเนี่ย อะไรวะเนี่ยผมซื้ออะไรมาเนี่ย เว้ย
Airdrop incoming.
เอามาสักหน่อย <laughs> ถึงแม้อาจจะเล่นในหัวแตกมากก็เถอะ ใครทำอะไรผมเนี่ย
Airdrop has been delivered.
นี่ผมทำอะไรของผมเนี่ย
Watch out. K9 unit incoming.
My God เอามาก่อน <laughs> เผื่อได้ใช้ น่าจะได้ใช้แน่นอนตรงนี้ ส่วน airdrop ที่ผมต้องการมันไม่มีอ่ะทุกคน ไปตรงนี้ก็ได้ คือตอนนี้คือผมอยากจะลองเอาปืนพกของผมมาเล่นดูนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดอะไร โอเคแต่ก่อนอื่นเนอะ อุ้ย ชนไปหนึ่งดอกก็จ้า มันเงียบสงบมากเลยทุกคน เหลือตั้ง58คนเนี่ย แต่ทำไมมันเงียบขนาดนี้ โอ้กล่อง airdrop อยู่บนภูเขาอยู่บนยูดนู่นโอ้โห ไกลมาก เฮ้ย
Time for a fire sale.
ได้ไปกับอันนี้ก็เดี๋ยวผมใช้อันนี้ก่อนดีกว่า one shot one kill เฮ้ย น่าสนใจให้ทุกคน ว่าผมจะลองเปลี่ยนดู
Airdrop incoming.
ผมไม่รู้เลยว่ามันมีดีอะไรนะ ส่วนนี้ก็เอาอะไรดี นะเดี๋ยวผมขอลอง test โอ้ my god แป๊บนึงนะ F โอ้โห โอ้โห กล้องตรวจจับความร้อนซะด้วย
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยนี่ไงของที่ผมอยากได้ มันจะไปตกที่ไหนกันนะ มันจะมีใครให้ผมยิงไหมนะ ผมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นกล้องตรวจจับความร้อนเหรอมั้ง มันจะไปตกที่ไหนเนี่ย โอเค แล้วไปตกไกลซะด้วยประเด็นทีนี้ก็มาวุ่นเลย ไปครับแสบๆ แล้ว จะไปอยู่ที่ไหนได้นะ คนมันจะย้ายไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เหลือตั้ง58คน แปลกเนาะ
Half of the players are eliminated.
อะไรวะน่ะ มันไม่ได้ซัดกันเลยทุกคน แปลกมาก ไม่รู้ผมตาถั่วเองหรือเปล่า <coughs> แต่คือแทบไม่เห็นคนเลย เปิบจอด นี่ลงจอดแบบไม่มืออาชีพเอ้ยอู้ยชนไปหนึ่งดอกสองดอก โอ้ เย่โอเค
Airdrop incoming.
อ่ะนี่แหละปืนพกที่ผมหมายถึง <laughs> สุดยอดเหลือเกิน ใช้กระสุนอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ปืนพก
Airdrop has been delivered.
นี่นะครับผมขับฮอเพื่อมาเอาปืนพกกระบอกเดียว ใครลงทุนกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย เออ What the heck โอ้ ฮะ What the heck โอ้ แจ้งอีก นั่นคือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยเล่น sniper นะ <laughs> What the heck man Why am so noob <laughs> โอ้ sniper ผมมันแย่มากเลยอ่ะโอ้อะไรเนี่ยวิ่งเงิน โอ้ โอ้ยไม่ไกลสักเท่าไหร่ฮะ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว โอ้ยเดี๋ยวคือแบบ ฝีมือ sniper ผมมันห่วยขนาดนี้ <laughs> อุ้ย ยิงกันตรงไหนอะ พี่จ๋ายิงกันตรงไหนอะครับพี่ ขอจำทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงกันเดือดเลยนะเธอ เขาอยู่ในโรงงานทุกคน ใครยิงผมวะ
The safe zone is collapsing.
เป๋ง อะ เออ ยิงมั่วๆแต่มันโดน <laughs> สุดยอดเลย ไอ้ที่ผมเห็นยิงที่คุณเห็นผมยิงเนี่ยคืออันนี้คือฟุกนะ ไม่ได้อะไรเลยฟุกฟุกล้วน โอเคไม่มีแล้ว หรือมันมีแต่ผมไม่เห็นวะ แถวไหนมีคนอีกไหม
Airdrop incoming.
Airdrop is coming. Wow, so amazing. ว้าวว้าว ทำไมมันไม่มีคนเลยอะผมหาคนไม่เจอ อุ๊ยได้ยินเสียงคนแล้วเป็นเสียงปืน ปืนต้องมาจากฝั่งนี้แน่เลย
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยแต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะมันใส่กระสุนได้32นัด ปืนพกไม่ได้เติมแมกกาซีนอะไรเลยใส่ได้32นัด พระเจ้าช่วย ใครยิงอะไรกันวะนะ อะไรใครยิงกันวะนะทำไมผมได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัว โอเคแตก <laughs> ก็จะยิงโดน โอ้ทุกคนผมนะผมรู้สึกกลัวจังเลยอ่ะ เอาไป Fire in the hole ยิงกับพี่ไฟก็ได้เว้ย อะไรวะเนี่ย ผมเล่นได้แบบชิลมาก
Airdrop incoming.
โอ้เพิ่ม โอ้ ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวขอดูซิโอเค แผนที่ลดลงมานิดนึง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 ก็แง่สิมันคือ Battle Royale
Airdrop has been delivered.
โอ้ยแล้วหาที่เกาะไม่ได้ แวบขึ้นไปทำไมเนี่ย ทำไปเพื่ออะไรทำไปได้อะไร มอไซค์นี้ผม ขับได้ห่วยมากเลยนะถ้าคุณเห็นผมขับนี่คือแบบโอ้พี่ขับอะไรของพี่เนี่ย คือผมขับแล้วก็คือแบบเลี้ยวแหกโค้งทุกครั้ง เพราะฉะนั้นอย่าดีกว่านะ เก็บมาก่อน อะไรวะเนี่ย อ๋อ sniper แม็ก sniper โอ้ยโอ้ย ปิว โอ้ my god กระสุนหมดเอา
Soldier.
เงินหล่นกันทีเดียวเชียว
Sale.
ช่างมันจะคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจใส่ลงอย่าซีเรียสอะไรก็ไม่รู้ วิ โหแล้วคือเขาซัดกันเดือดมาก แต่ในขณะที่ผมนั้นกำลัง อุ๊ยได้ยินเสียงปืน ผมได้ยินเสียงกลิ่นการต่อสู้นะ ได้ยินเสียงกลิ่นคือยังไงวะ
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
โอเค It's okay, it's okay. Where are you?
Airdrop has been delivered.
โอ้โหเสียงอยู่นู่น อยู่นอกโอ้โหเกือบนอกวง แล้วผมจะไปทำไมเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ คือแบบ อดใจไม่ไหว คือแบบผมเห็นแล้วคือแบบ ทุกคนเห็นข้างหน้าผมใช่ไหม โอ้สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวค่อยเคลียร์กับมันนะ ผมขอเล่นเรือปันกัน เอาล่ะ ผมจะมาโชว์นะครับผมลีลาสเต็ปมอไซค์สุดผาดโผนโลดโผน แล้วคือมันไม่ได้อย่างใดอุ้ย มันไม่ได้อย่างใจเท่าไหร่ฮะ ไม่ โน คือมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย โอ้โนโน มันไม่ได้ดั่งใจ ในถลายถลายถลายเฟี้ยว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 โอ้โอ้ มึงจะอะไรกันนักหนาฮะ โอ้ bro what is going เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย What the เกือบตายเองว่าสั้น โอ้ย
Down to the last five players.
อะไรวะเนี่ย โอ้ my god I'm so scary What the fuck เออ Oh my god so scary
Only two players left.
I'm so skibidi I'm so sigma ดับดับดิบดิบ อะไรวะเนี่ย แล้วคนสุดท้ายเขาอยู่ไหนของเขาก็ไม่รู้อะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ อืม อืม อืมอืมอืม อุ้ย
Buy station is unavailable.
ขอสักหน่อย <laughs> ถึงแม้มันจะอยู่สองคนสุดท้ายแล้วก็เห็นนะแต่ขอสักหน่อย แต่เขาจะอยู่ไหนได้ฮะ
Airdrop incoming.
นี่เจอปืนพกผมนั่นแหละอัดหน้า
Airdrop has been delivered.
แสดงว่าถ้าเขาไม่เป็นบอทก็อาจจะเป็นคนจริงก็ได้นะ
The safe zone is collapsing.
เออ อยู่ไหนของมันเนี่ย พี่แกอยู่ไหนพี่แกก็ไม่รู้นะ เอา ส่วนอันนี้ก็เอามาสักหน่อย โอ้โหยิงเต็มอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมเหมือนเห็นกล้องเล็งอะไรอย่างอยู่ อ๋อ นี่เพิ่มช่องว่างได้อีกนิดนึงอะ โอเค พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ยแล้วพี่แกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อผมเห็นตำแหน่งแล้ว ผมว่าน่าจะคนจริงนะ โอ้ยแล้วคือผมเล่นไม่เก่งด้วยไง อุ้ย อุ้ยทำไงดีอ่ะ เขาอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ ช่างมัน <laughs> สรุปก็คนจริงนี่เอง อะโถ เออ ก็โอเค ฮะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ